สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาลองเจาะลึกข้อมูลของบริษัท Food and Drinks หรือว่า เอฟ แอนด์ ดี กันนะคะ พอดีได้เอกสารมาเป็นภาพรวมที่เอ่อน่าสนใจเหมือนกันนะคะ เป็นบริษัทอาหารไทยในตลาดหลักทรัพย์ ที่ดูจะมีอะไรหลายอย่างให้คุยกัน
ใช่ครับ ข้อมูลชุดนี้พาเราไปสำรวจ เอฟ แอนด์ ดี ในหลายมุมเลย ทั้งเรื่องเออธุรกิจ การเงิน แล้วก็เรื่องที่กำลังฮิตกันคือความยั่งยืน เป้าหมายเราก็คือมาลองย่อยดูกันว่า อะไรคือหัวใจสำคัญของบริษัทนี้จริง ๆ แล้วข้อมูลที่เห็นเนี่ยมันบอกอะไรเราได้บ้าง ในภาพรวมอุตสาหกรรมหรือการลงทุนนะครับ
เยี่ยมเลยค่ะ งั้นเราเริ่มจากภาพใหญ่ ๆ ก่อนเลยไหมคะ ข้อมูลบอกว่า เอฟ แอนด์ ดี เนี่ยอยู่ในตลาดหลักทรัพย์ เอส อี ที กลุ่มเกษตรและอุตสาหกรรมอาหาร หมวดอาหารและเครื่องดื่ม อันนี้ก็ตรงไปตรงมาดีนะคะ
ครับ อยู่หมวดนี้ก็ชัดเจนตามชื่อเขาเลย แต่ที่น่าสนใจกว่าอาจจะเป็นตัวธุรกิจหลักที่ข้อมูลระบุคือ เน้นผลิตและจำหน่ายอาหารทั้งส่งออกทั้งขายในประเทศเลย โดยเฉพาะที่เขาเน้นคำว่าการแปรรูป ผักผลไม้แล้วก็เนื้อสัตว์ด้วยครับ
คำว่าแปรรูปนี่มันดูกว้างๆนะคะ มันมันคือทำอะไรบ้างคะเนี่ย
กว้างจริงครับ อันเนี้ยแหละที่อาจจะเป็นทั้งจุดแข็งแล้วก็อืมความท้าทายของ เอฟ แอนด์ ดี ก็ได้นะ ในข้อมูลเขาก็ list รายการสินค้ามาให้ดูพอเห็นภาพเหมือนกันนะครับ มีตั้งแต่แบบผักผลไม้สดหรือกึ่งแปรรูป พวกเครื่องเทศอะไรแบบนี้ ไปจนถึงอาหารที่แบบผ่านกระบวนการเยอะขึ้น อย่างพวกอาหารบรรจุในภาชนะปิดผนึก เช่นเอ่อผลไม้กระป๋อง หรือไม่ก็เนื้อปรุงรสบรรจุกระป๋อง
อือหือ แล้วก็ยังมีพวกซอสต่างๆ ด้วยนะคะ ทั้งซอสเนื้อ ซอสผัก ซอสผลไม้ แถมยังมีอาหารสำเร็จรูปพร้อมกินเลย ทั้งแบบธรรมดาไม่ต้องแช่เย็น กับแบบแช่แข็ง ปิดท้ายด้วยน้ำผักผลไม้เครื่องดื่มอื่นๆอีก โห เรียกว่าทำแทบจะครบวงจร ตั้งแต่ต้นทางยันปลายทางเลยนะคะเนี่ย
ใช่ครับ ความหลากหลายตรงนี้แหละครับที่น่าสนใจ คือในแง่หนึ่งเนี่ยการมีผลิตภัณฑ์ครอบคลุมตั้งแต่แบบวัตถุดิบต้นน้ำไปจนถึงอาหารพร้อมทานหรือเครื่องดื่มปลายน้ำเนี่ยมันก็อาจจะแปลว่าเขาพยายามสร้างมูลค่าเพิ่มให้ได้มากที่สุด ตลอดทั้งเอ่อห่วงโซ่อุปทาน แล้วก็อาจจะควบคุมคุณภาพได้ดีขึ้นด้วย
ฟังดูเป็นข้อดีเลยนะคะ แต่ว่าเอ๊ะการมีสินค้าเยอะขนาดนี้ ตั้งแต่ของสดที่อายุสั้นๆ ไปจนถึงของกระป๋องที่เก็บได้นานๆ มันไม่ทำให้การบริหารจัดการมันซับซ้อนมากๆหรอคะ ทั้งเรื่องสต็อก เรื่องผลิต การตลาดอีก มันน่าจะต่างกันเยอะเลยนะคะ
นั่นแหละครับ ประเด็นสำคัญเลย คือความหลากหลายเนี่ยมันก็อาจจะเป็นเหมือนดาบสองคม ด้านหนึ่งก็ดี คือกระจายความเสี่ยง ตอบโจทย์ลูกค้าได้หลายกลุ่มเลย ทั้งในทั้งต่างประเทศ รับมือกับความต้องการที่มันผันผวนได้ดีขึ้น แต่ก็นะครับ แน่นอนว่ามันก็มาพร้อมกับความซับซ้อนในการบริหารจัดการอย่างที่ว่าเลย ทั้งเรื่องวางแผนผลิต บริหารสต็อก การตลาดที่ต้องเข้าถึงคนละกลุ่มเป้าหมายกันไปหมด มันก็ท้าทายความสามารถในการบริหาร แล้วก็ เอ่อประสิทธิภาพของบริษัทมาก ๆ ครับ
จริงด้วยค่ะ มันต้องเก่งรอบด้านมาก ๆ เลยนะคะ ตั้งแต่หาวัตถุดิบสด ๆ มายังไง ควบคุมการแปรรูปให้ได้มาตรฐาน ไปจนถึงเรื่องขนส่งสินค้าแต่ละแบบอีก
ถูกต้องครับ แล้วในข้อมูลก็ยังเสริมด้วยนะครับว่า การแปรรูปเนี่ยเขาทำตามความต้องการของลูกค้าด้วย ซึ่งอันนี้ยิ่งตอกย้ำเลยว่าต้องยืดหยุ่นมากๆ แต่ก็อาจจะเพิ่มความซับซ้อนในการวางแผนผลิตเข้าไปอีก ถ้าลูกค้าแต่ละเจ้าต้องการอะไรที่มันเฉพาะตัวมากๆนะครับ
โอเคค่ะ พอเห็นภาพความท้าทายแล้วก็ความน่าสนใจของโมเดลธุรกิจที่หลากหลายมาก ๆ ของเขาแล้ว ทีนี้เราลองมาดูมุมการเงินกันบ้างดีกว่าค่ะ ข้อมูลให้ตัวเลขเงินทุนจดทะเบียนมาที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหกจุดสองสี่ ล้านบาท
ครับ เงินทุนจดทะเบียนก็เป็นตัวเลขเริ่มต้นนะครับ แต่ตัวที่สะท้อนมูลค่าที่ตลาดให้ณปัจจุบันจริง ๆ ก็คือ Market Cap หรือมูลค่าตามราคาตลาด ซึ่งข้อมูลบอกว่าอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันสิบเจ็ดจุดแปดศูนย์ ล้านบาท
โห พันกว่าล้านบาท ตัวเลขระดับนี้พอบอกสถานะของ เอฟ เอนด์ ดี ในตลาดหุ้นไทยได้ประมาณไหนคะ
Market Cap ระดับพันล้านบาทนี่ก็จัดว่า เอฟ เอนด์ ดี เป็นบริษัทขนาดกลางๆ ครับ ไม่ใช่แบบ โอ้โห ยักษ์ใหญ่หมื่นล้านแสนล้าน แต่ก็ไม่ใช่บริษัทเล็กๆ นะครับ ขนาดประมาณนี้เนี่ยบางทีก็อาจจะมีความคล่องตัวในการปรับเปลี่ยนหรือตัดสินใจได้เร็วกว่าบริษัทใหญ่ๆ บางที่ แต่ในขณะเดียวกันก็อาจจะไม่ได้มีทรัพย์สิน หรือความได้เปรียบเรื่องขนาดเท่าบริษัทที่ใหญ่กว่ามากๆ ครับ
แล้วข้อมูลก็ให้ตัวเลขอื่นมาด้วย อย่างเช่น มูลค่ากิจการหรือ อี วี ที่ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบเจ็ดจุดศูนย์หก ล้านบาท อันนี้สูงกว่า Market Cap นิดหน่อย ตัวนี้บอกอะไรเพิ่มได้บ้างคะ
อี วี หรือ Enterprise Value เนี่ยเป็นอีกวิธีมองมูลค่าบริษัทครับ ปกติเขาจะคำนวณจาก Market Cap บวกด้วยหนี้สินรวม แล้วก็หักลบด้วยเงินสด หรือรายการเทียบเท่าเงินสด การที่ อี วี มันสูงกว่า Market Cap ในเคสนี้เอ่อก็อาจจะพอบอกได้ว่าบริษัทอาจจะมีภาระหนี้สินอยู่ระดับหนึ่ง เมื่อเทียบกับเงินสดที่มี ซึ่งก็ไม่ใช่เรื่องแปลกนะครับในการทำธุรกิจที่ต้องลงทุน แต่ก็เป็นตัวเลขที่นักลงทุนเขาใช้ดูภาพรวมภาระผูกพันทางการเงินของบริษัทครับ
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ เหมือนมองมูลค่าจริง ๆ ถ้าจะเข้าไปซื้อทั้งบริษัทเลย ไม่ใช่แค่ซื้อหุ้นในตลาดอย่างเดียว แล้วตัวเลข EBITDA ที่ สิบสองจุดเจ็ดสาม ล้านบาทล่ะคะ ตัวนี้เหมือนเป็นตัววัดพลังในการทำกำไรจากธุรกิจหลัก ๆ เลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ EBITDA หรือกำไรก่อนหักดอกเบี้ย ภาษี ค่าเสื่อมราคาแล้วก็ค่าตัดจำหน่ายเนี่ยเขาพยายามจะวัดความสามารถในการสร้างกระแสเงินสดจากการดำเนินงานจริง ๆ คือก่อนที่จะหักพวกค่าใช้จ่ายการเงิน ภาษี หรือค่าใช้จ่ายทางบัญชีที่ไม่ใช่เงินสดออกไป การมี EBITDA เป็นบวกก็ดีครับ แสดงว่าธุรกิจหลักยังทำกำไรได้ แต่ถ้าเทียบกับขนาดของ อี วี หรือ Market Cap พันกว่าล้านเมื่อกี้แล้วเนี่ย ตัวเลข EBITDA ที่ประมาณ สิบสองถึงสิบสาม ล้านบาท ก็อาจจะยังดูไม่สูงมากนัก ซึ่งก็น่าสนใจนะครับว่า เอ๊ะบริษัทมีแผนจะเพิ่มประสิทธิภาพการทำกำไรตรงนี้ยังไงต่อไป หรือว่ามันมีปัจจัยอะไรมากระทบในช่วงนั้นหรือเปล่า
การมองตัวเลขพวกนี้ประกอบประกอบกันนี้ทำให้เห็นภาพสุขภาพการเงินบริษัทได้รอบด้านขึ้นจริง ๆ นะคะ ไม่ใช่แค่ดูราคาหุ้นล่าสุดที่ ห้าสิบเจ็ดจุดเจ็ดห้า บาทอย่างเดียว ณ วันที่ในข้อมูลนะคะ
ถูกต้องเลยครับ ราคาหุ้นมันสะท้อนความคาดหวังของตลาดเป็นหลัก แต่ตัวเลขพื้นฐานอย่าง Market Cap อี วี EBITDA เนี่ยช่วยให้เราประเมินสถานะ แล้วก็ประสิทธิภาพจริง ๆ ของบริษัทได้ลึกขึ้น และอีกเรื่องที่น่าสนใจไม่แพ้กันเลยในข้อมูลชุดนี้ ก็คือการที่บริษัทมีการประเมินผ่าน ซี จี Report แล้วก็ เอส อี ที อี เอส จี Ratings ด้วยครับ
อือหือ ประเด็นนี้สำคัญเลยนะคะ เรื่อง ซี จี Report หรือการกำกับดูแลกิจการที่ดี กับ เอส อี ที อี เอส จี Ratings ที่ดูเรื่องสิ่งแวดล้อมสังคม ธรรมาภิบาล สมัยนี้มันไม่ใช่แค่เรื่องแบบทำเพื่อภาพลักษณ์ที่ดีแล้วใช่ไหมคะ
ไม่ใช่แค่ภาพลักษณ์แน่นอนครับ โดยเฉพาะในอุตสาหกรรมอาหารและเครื่องดื่มอย่าง เอฟ แอนด์ ดี เนี่ย ซึ่งมันมีความเชื่อมโยงสูงมากกับทรัพยากรธรรมชาติอย่างเรื่องเกษตรกรรม เรื่องน้ำ แล้วก็เชื่อมโยงกับชุมชน ทั้งเรื่องแรงงาน แหล่งวัตถุดิบ แล้วก็ผู้บริโภคโดยตรงเลย เรื่องความปลอดภัย เรื่องสุขภาพ เพราะฉะนั้นการมี ซี จี ที่ดี แล้วก็การให้ความสำคัญกับ อี เอส จี เนี่ย มันเหมือนเป็นเอ่อใบอนุญาตในการทำธุรกิจระยะยาวไปแล้วครับ
หมายความว่านักลงทุนหรือแม้แต่คู่ค้าสมัยนี้ เขามองว่าบริษัทที่ใส่ใจเรื่องพวกนี้ มีความเสี่ยงต่ำกว่า แล้วก็มีแนวโน้มจะโตได้อย่างยั่งยืนกว่าอย่างนั้นหรือเปล่าคะ
ถูกต้องเลยครับ การมี ซี จี Report ที่ดี มันก็บอกถึงความโปร่งใส การบริหารที่มีประสิทธิภาพ ลดความเสี่ยงจากการเอ่อทุจริต หรือการตัดสินใจที่ไม่เหมาะสม ส่วนการได้ เอส อี จี อี เอส จี Ratings ที่ดี ถึงแม้ข้อมูลจะไม่ได้บอกว่าได้ระดับไหนก็ตามนะครับ ก็สะท้อนว่าบริษัทมีการบริหารจัดการผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม มีความรับผิดชอบต่อสังคม แล้วก็มีธรรมาภิบาลที่ดี ซึ่งทั้งหมดนี้มันช่วยสร้างความเชื่อมั่น ลดความเสี่ยงด้านปฏิบัติการ ชื่อเสียง แล้วก็อาจจะดึงดูดนักลงทุนที่เขามองหาการลงทุนแบบยั่งยืนได้ด้วยครับ
แปลว่า เอฟ แอนด์ ดี กำลังส่งสัญญาณว่า พวกเขาไม่ได้มองแค่ตัวเลขกำไรขาดทุนสั้น ๆ สินะคะ แต่มองไปที่การสร้างคุณค่าในระยะยาว แล้วก็บริหารความเสี่ยงรอบด้านเลย ทั้งการเงิน สังคม สิ่งแวดล้อม
มีความเป็นไปได้สูงที่จะเป็นแบบนั้นครับ คือการให้ความสำคัญกับ อี เอส จี ในอุตสาหกรรมอาหารเนี่ย มันอาจจะเกี่ยวข้องโดยตรงเลยกับการบริหารความเสี่ยงในห่วงโซ่อุปทาน เช่น การจัดหาวัตถุดิบอย่างมีความรับผิดชอบ การจัดการของเสียจากการผลิต การดูแลแรงงาน ซึ่งถ้าทำได้ดี มันก็จะนำไปสู่ความได้เปรียบในการแข่งขัน และก็สร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับผู้มีส่วนได้ส่วนเสียทุกฝ่ายได้ครับ
พอฟังแบบนี้แล้วทำให้เห็นเลยนะคะว่าการประเมินพวก ซี เอส อาร์ จี จี หรือ อี เอส จี เนี่ย มันไม่ใช่แค่เรื่องดีๆ ที่ควรทำเฉยๆแล้ว แต่มันเป็นส่วนหนึ่งของกลยุทธ์ทางธุรกิจในปัจจุบันไปแล้ว โดยเฉพาะกับบริษัทที่ต้องพึ่งพาทรัพยากรธรรมชาติและสังคมเยอะๆ อย่าง เอฟ แอนด์ ดี นี่เลย
ใช่เลยครับ มันสะท้อนแนวคิดการทำธุรกิจที่มองแบบองค์รวมมากขึ้น ไม่ได้แยกส่วนว่ากำไรก็ส่วนกำไร การดูแลสังคมสิ่งแวดล้อมก็อีกเรื่องหนึ่ง
งั้นถ้าให้ลองประติดประต่อภาพรวมของ เอฟ แอนด์ ดี จากข้อมูลทั้งหมดที่เราคุยกันมาวันนี้ก็คือ เป็นบริษัทอาหารขนาดกลางๆ ในตลาดหุ้นไทย ที่มีโมเดลธุรกิจหลากหลายมากๆเลย ตั้งแต่แปรรูปวัตถุดิบเกษตรพื้นฐานเลย ไปจนถึงอาหารสำเร็จรูป เครื่องดื่มขายทั้งในประเทศแล้วก็ส่งออกด้วย
และที่สำคัญคือ เป็นบริษัทที่ดูเหมือนจะให้ความสำคัญกับการดำเนินธุรกิจอย่างมีธรรมาภิบาล แล้วก็คำนึงถึงความยั่งยืนด้วย ผ่านการมี ซี จี Report และการประเมิน เอส อี ที อี เอส จี Ratings ซึ่งน่าจะเป็นปัจจัยสำคัญในการสร้างความเชื่อมั่น แล้วก็การแข่งขันในระยะยาวเลยครับ
การได้มาสำรวจข้อมูลชุดนี้ก็ทำให้เห็นภาพบริษัท เอฟ แอนด์ ดี ชัดเจนขึ้นมากเลยนะคะ ทั้งความพยายามที่จะทำผลิตภัณฑ์ให้มันหลากหลายมากๆ สถานะในตลาดทุน แล้วก็การปรับตัวให้เข้ากับเทรนด์เรื่องความยั่งยืนที่กำลังมาแรง
ครับ ซึ่งภาพนี้มันก็สะท้อนความท้าทายของอุตสาหกรรมอาหารแปรรูปโดยรวมเหมือนกันนะครับ ที่ต้องทั้งตอบสนองความต้องการผู้บริโภคที่เปลี่ยนไปเรื่อยๆ แล้วก็ต้องทำธุรกิจภายใต้กรอบของความยั่งยืนที่มันเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆ ด้วย การที่ เอฟ เอนด์ ดี มีทั้งผลิตภัณฑ์หลากหลาย แล้วก็ใส่ใจ อี เอส จี เนี่ย อาจจะเป็นกลยุทธ์หลักของเขาในการรับมือกับความท้าทายพวกนี้ก็ได้ครับ
เป็นภาพที่ซับซ้อนแต่ก็น่าติดตามเหมือนกันนะคะ ว่าบริษัทจะบริหารจัดการความหลากหลายกับความยั่งยืนนี้ ให้มันสมดุลแล้วก็เติบโตต่อไปได้ยังไง
ใช่ครับ แล้วมันก็นำไปสู่คำถามที่น่าคิดต่อยอดจากข้อมูลชุดนี้นะครับ คือการที่ เอฟ เอนด์ ดี เลือกที่จะทำตลาดทั้งในประเทศและส่งออกไปพร้อม ๆ กันเนี่ย ในขณะที่ต้องจัดการกับผลิตภัณฑ์ที่มันหลากหลายมาก ๆ แถมยังมีเรื่อง อี เอส จี เข้ามาอีก มันสร้างความได้เปรียบเชิงกลยุทธ์ หรือว่ามันกลับกลายเป็นความซับซ้อนที่เพิ่มความเสี่ยงในการบริหารจัดการกันแน่ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเวลาที่ต้องเจอกับภาวะเศรษฐกิจโลก กับเศรษฐกิจในประเทศที่มันอาจจะผันผวนไม่เหมือนกันเลย การหาจุดสมดุลในการบริหารความเสี่ยง แล้วก็การไขว่คว้าโอกาสจากทั้งสองตลาดนี้ไปพร้อม ๆ กันเนี่ย คงเป็นโจทย์ใหญ่ที่น่าสนใจมากๆสำหรับ เอฟ เอนด์ ดี ในระยะต่อไปเลยแหละครับ